แม่งเสียดาย
เหี้ยเลย
เฮียจะปิดจะฝังอย่าลูกแม่งเด้งคอหัว
เออ
ต้องยัดแล้วครับพี่ต้องยัดแล้ว
ปล่อยชัวร์แล้วนะ ปล่อยชัวร์นะเมื่อกี้
ให้บอลยัดแทน
ยัดลงหลุมไม่ดีตอนเนี้ย
เปิดปุ๊บเปิดล้มมาโดดลงนอนเลย
ไอ้แจ็คหลับเพลินไปเนี่ยต้องซ่อมแล้วเนี่ย
เออ
หลับเพลินต้องซ่อมแล้วเนี่ย
ว่าหายไปไหนคนในเฮียแจ็คนี่เอง ประนามลงคลิปว่าแจ็คทรงเอมาสายนะหรือไม่มาเลยนะ
แท็กไปแล้วแท็กไปแล้ว
แจ็คอีกแล้วนะฮะแจ็ค
3-1 3-2
สวย
เดี๋ยวมันสะบัดให้น้องเสื้อขาวอีก วัดถูกไหมวัดก็ได้
ต้องให้มันปรับวิธีข้ามใหม่มันข้ามแล้วน้ำหนักมันลงเท้าเยอะ
เหมือนตอนไอ้ลูกนั้นที่ผมข้ามมาได้ผมลังเลตอนแรกมันเลยทิ้งให้พี่ต้นสะบัดแล้ว
อ่า
วิธีได้ตู้เหรอ จะไปข้างหลังต่อไหม
แต่ว่าพอวันนี้ฝนแม่งร้อนไปหมดเลย
เออโคตรอับอะวันเนี้ย
อบเลยมันไม่อาบแม่งอบ
เอออบ เหยียดแม่
พอไม่มีฝนแม่งก็อบ พอฝนตกแม่งก็อบอ้าวแถมชื้นอีก
อืม
ตอนแรกมาจากบ้านที่ตลิ่งชันอะมองไอ้เหี้ยหันไปไอ้เหี้ยทางข้างหลังบ้านไอ้เหี้ยเมฆฝนนี่หว่าแต่ในเมืองนี่สว่างปิ้ง
ฝั่งนู้นตกอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่า
กลับไปวังน้ำท่วม
ไม่กลัวหรอกน้ำ
ท่วมป่ะฝั่งนู้น
ไม่ค่อยท่วมนะ แต่ถ้ามันหนักจริงๆก็ไม่น่ารอดนะ
โอ้ย
ไปแล้วครับไปแล้ว ค่อยๆเดินเกม
เย็นนี้กินข้าวอะไรดีครับ
อันนี้เราประกบ
ไปเอามอแลนไป
แน็กทำไง
อะไร
คนดูทุกคนครับช่วยเสนอเมนูกินข้าวเย็นนี้ให้พวกผมหน่อยครับ
แน็กทำไง ฮะไอแทนเสนอตัว
มอแลนเนี่ย
จึมดึงจึม
ถ้าเรา มีสี่
ฟรี อ้าวเก็บได้ซ้ำครับเรียบร้อย
ทีเดียวพวกกูอ่ะกูกันไหนทุกลูกเลย
เยอะเราเยอะแล้ว
แล้วกูจำได้แล้วเรื่องของเรื่องอ่ะกูไม่ได้แย่เท่านี้ไงกูแย่สุดนี่เลยแล้วกูไปไวด้วยนะ
หันกล้องหนี เอาเด้แน็กเอา สันว่างครับ ตอนนี้ครับ อย่าได้คอยให้
เล็งไป
ตามดักจ่อยโหย นี่โยกโยกนี่ นี่เย็ดเค
เป็นไงแทนมอลแลนด์ให้เดี๋ยวขอเต็มเกมหน่อยนะวันนี้อยากได้เต็มเกมว่ะอยากไปตัดเอาไปตัดลงเพจ
เดี๋ยวเนี่ยคลิปไหนคลิปนี้แหละเดี๋ยวคลิปนี้ลง YouTube
สั่งจะสั่งเสื้อวันไหน
อะไรพี่
เสื้อเป็นวัดอะ สั่งว่า
ยังไม่เปิด
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
ในกลุ่มอ่ะ
เดี๋ยวรอดูชื่อเดี๋ยวรอถามมันนะมันจะใส่เบอร์อะไรเนี่ย ซื้อของน้องตัวหนึ่ง
ใครพี่
เอาไม่ได้
เนี่ยนะ แต่เล่นเป็นวัดปีหนึ่งอะ
ไอ้นี่ ไม่ได้โดนดึงเข้ากลุ่มสกิปเปอร์ไอ้นั่นเหรอกลุ่มซื้อขายอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
เออมันเปิดแล้วในกลุ่มอ่ะ
เท่านี้เนี่ยพี่คนเสื้อเหลืองก็ป้ายผมทุกสัปดาห์พอแล้ว น็อตเนี่ยพี่ฮุบตอนอยู่บริษัทเดียวกันนะพี่ฮัทรู้ไหม จากบัญชีอ่ะเดินมาถึงไอทีอ่ะเอาของมาให้ดูอ่ะหรือไม่งั้นอ่ะมาหาพี่หน่อยเดี๋ยวพี่เอาของให้ดูแล้วก็ชักเสื้อชักกางเกงขึ้นมา อยากป้ายยาเลยเนี่ย อะไรนะตอนเกงไรพี่อ่ะที่มาส่งอ่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้ลงเต็มเลยนะขี้เกียจตัดละ
เออลงมาเลย
ลงเต็มแล้วไม่พักด้วยวันนี้เหนื่อย
ตัดเหนื่อย
ผมว่าจะซื้อของไอ้แบรนด์โรบอยู่อะ
อะไรนะ
ไอ้กางเกงชุดแบรนด์โรบอะ
อ๋อเออมันสวยที่มันเป็นไอ้นั่นน่ะผ้ามัดย้อมอ่ะ ที่เป็นสีมัดย้อมอ่ะโคตรอยากได้สีฟ้าเลย
มันสวยนะ
แล้วเป็นช่วงหาอะไรไม่รู้แม่งออกพร้อมๆมันหมดเลยเมื่อวานอ่ะไปนั่งพับเสื้อตัวเองอ่ะ
มันชอบออกมาเป็นคอลเลกชันอะ
เออไม่ใช่แล้วมาไปนั่งพับเสื้อบาสกางเกงบาสตัวเองแบบเชี่ยเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวต้องขายแล้วต้องมีบริจาคไว้ให้เด็กที่เขาขาดบ้าง
ตอนผมย้ายหอนี่ผมให้ไปเป็นลังเลยอะ เยอะเกิน
ให้ไปบางทีเราไม่ได้ใช้ก็ให้เด็กมันไปนี่ต่อ อืม
แต่ผมชอบชุดไอ้ที่เป็นฮาโลวีนนะเสื้อกางเกงเข้ากันอะ
ยังไม่เห็น
ที่ไม่สวยดีนะแล้วบอก
แทนมอแรนนะครับแทนมอแรน
สวยนะ แม่งมาทั้งเสื้อทั้งกางเกงไง แต่ทีนี้แม่ง
ไอ้เหี้ยโดดพลังจัด สติลได้แทนมอแรน ขึ้นเองแล้ว นี่เอ้ย
โอ้โหแค่
นี่ไงเปิดแล้ว เนี่ยมาถามมันเลยมึงจะใส่เบอร์อะไร ถามแม่งเลยใส่เบอร์อะไรผมจะได้สั่ง
เหลือกี่นาทีเดียว
บังคับน้องที่ผ่าน กุชชี่เบล
ชิเบล
นี่ไงสีกุชชี่เบลเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วที่แชร์3ตัวฮะ
เออจะอยากได้กุชชี่เบล
กูชิเบล
สีดำเลย
กูชิเบล
ชอบสีแดงแม่งเหมือนชิคาโก้
เนี่ยก็ธีมมันไอ้ปื้มมันทำธีมเชียงโก้
ปีนี้ไม่มีใครอยากทำเสื้อเหมือนเลเกอร์เลยอ่ะ
เฮ้ย
เห็นมีอยู่ทีมนึงทำเหมือนโกลเด้นนะแต่ปีนี้ไม่มีใครทำเหมือนเลเกอร์เลยนะ
โกลเด้นอ่ะมันเสริมตัวที่ต้องการมาใช้งานถามวอลเลย์เสริมไอ้เลเกอร์
ถูก
ไอ้
เสริมตัวที่ต้องการใช้ไหม
จอร์เดนไอ้ภูแม่งต่างกับปีที่แล้วลิบลับเลย
ดูด้วยเทรนเนอร์ใครสามคนเคอร์รี่แล้วก็เค
ไอ้เหี้ย
นอย่างนั้นอ่ะ มันจะ
ก็
เค
ไม่ยิงดี
ว่าอยู่
อรี่เคติฟเดสนี่
ขนาดไหนอ่ะ
ทีมแนทไม่อยู่แล้วทีมแนทไปนู่นแล้ว
นี่นะ นี่นะไปหาคารี่เลยกับดูแลแล้ว
เคอร์ไงเคอร์
แต่ว่าเน็ตอ่ะแม่งก็โดนหลุมที่ไคลี่วางไว้หลุมเบลเลอร์เลย
เคดีกับฮาร์เดนต้องมาแบก
แล้วคนแม่ง
ไม่แล้วนายกนิวยอร์กแม่งไม่เปลี่ยนคนได้โคตรสะใจเลย
ไม่แล้วเห็นเลยหรือไม่เห็นในกลุ่มที่มันไปถามกันนะว่าระหว่างเวสบุกอะไรนะเวสบุกกับฮาร์เดนที่อ้วนขึ้นกูก็ยังเลือกฮาร์เดนที่อ้วนขึ้น
หาเด่นดิ
เรื่องฮาร์เดนเด็
ไว้อ้วนกว่านี้ด้วยสัตว์
อ้วนแล้วไงอ่ะมีไอคิวแล้วกันไหนสัตว์
step back ยิงแม่งยังน่ากลัวเหมือนเดิม
เอาเป็นว่าไม่แย่งเพื่อน rebound พอใจแล้ว
ไม่แต่ผมเข้าใจในมุมของฮาร์เดนได้นะคือปีที่แล้วมันเจ็บ
เออ ใช่
มันเจ็บแล้วมันฝืนเล่นไอ้แมตช์สุดท้ายอ่ะ
เออเล่นไม่ได้เลยแบบสุดท้ายอ่ะ
พอมันกลับมามันก็ต้องเรียกจังหวะเรียกอะไรก่อนเพราะสนิมเนาะ
มายัง
แต่บัคอ่ะ คิดว่าบัคอ่ะปีนี้อาจจะไปไม่ถึงรอบชิง
ขาดพีเจทักกุ้งแล้วหนึ่ง
ใช่สิ่งที่ผิดพลาดอ่ะคือแม่งเสียทักเกอร์ไป ทักเกอร์แม่งเป็นเหมือนตัวโจ๊กเกอร์ที่แบบว่า
ไอ้นี่พอทิสยังอยู่ใช่ไหม
วันที่อยู่พี่แต่ว่า
มันไม่ครบอ่ะ
มันจะเด่นก็ต่อเมื่อมีคนเล่นรับอีกตัวหนึ่งก็คือทักเกอร์
ใช่เพราะว่าพอทิสมันช่วยได้ไง
เกอร์มันรับดีนะ
วัน
เรื่องหมด
พฤหัสเราเหมือนเดิมมั้ยน่ะพฤหัสเหมือนเดิมเราต้องรีบลงเราเกมไว
ฮะ
แก๊งเกมไวพฤหัส
ลงทันอยู่แล้ว
แต่ไอ้ไว้อยู่พฤหัสน่าจะทันอยู่
กูคนที่สาม
ตกใจพี่เอกอะโพสแรกหลอกเฉย
คนที่สามอ่ะรอเลยรอลงเลย
แต่เล่นกับน้องมันก็จะมันยังไม่นะ
อี
เออ
มาแล้ว
นี่ยังไม่ 100% นะพี่ถ้ามัน 100% อะ
ใช่ ใช่ดูก็รู้
ผมยังจำได้เลยผมกับไอ้เต้ยโดนอะโยกอะคือหายเลยปึ้งเดียว
รอมันเปิดโหมดเนี่ยต้องตอนจะเป็นเซอร์ไง
มันต้องเจอแบบแข็งๆอะถึงจะเล่น
อันนี้มันเล่นกับพวกเราแบบหนุกๆอ่ะหนุกๆตอนเจอเซนเซอร์แม่งไวกว่านี้เปิดโหมด
อันนี้ว่าตามไม่ทันไอ้เหี้ย
บอลแค่นี้ก็ทำเป็นไม่ทัน
เหนื่อย
ไปโดนตอนนั้นอะที่ไปเล่น911ที่ไปเล่นแก๊งทีมชาติอะอยู่คนละทีมกับน้องมันอะคือน้องมันลงปึ้มแรกอะปกติมันยังทันยังพอยังได้ทันนิดๆใช่ไหมอันนี้คือเห็นแต่หลังมันแล้วอะ
อ๋อ อ่า ไหวป่ะ ไอสัตว์
จะเอาแต่เสื้อหรือสั่งทั้งชุดนะ
เสื้อครับผมไม่ชอบสามยศ
จริงกางเกงก็อยากได้นะเพราะกางเกงร้านไม่ค่อยเหลือ
อย่าว่าตามทันเลยทุกวันนี้แค่จะย่อเข่าก็ปวดแล้ว ถ่ายคลิปยาวไปเลยนะคลิปนี้ สัก20 นาที
กดยังเนี่ยกดแล้วใช่ไหมตกใจแล้วไม่กด
กดแล้วดิ
มาแล้วซันนี่ ถ่ายบอลถ่ายมาแล้ว
ถ่ายไป2 วันเมมเต็มอ่ะ
three
เต็มดิ
เครื่องนี้เติมเมมไม่ได้ด้วยตันแค่ 256ก็คือจบ
แม็กซ้ำอ่ะ
เย็ดยี่ 256ยังเต็ม1
เลย
นาที 10 วิ
หมดมาก นานๆทีจะซื้อเสื้อทีมบาสไทยสักที
ไม่เคยซื้อเลย
ไม่ได้แบบมันสวยอ่ะมันสวยก็อยากได้อ่ะ
เกม
เดี๋ยวอ่ะ
เหี้ยกินน้ำไม่ขวดไม่พอวะนะ หิวน้ำที่หาย
ปั๊บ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 
ออกคู่อ่ะ
เอาคู่เหรอเอาเดี่ยววะเอาเดี่ยววะ
เฮ้ยเร็วเร็วลง
ลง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  จุกว่ะกินน้ำงี้จุก กินน้ำงี้จุกว่ะ เรามาดูดีกว่า อยากดูแทนเล่นนะครับ
อะไรวะวันนี้ไม่เข้าฟอร์มเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแจ็คไม่มาแม่งนอนไม่ตื่นสงสัย
โดนฝนเปล่า
โดนฝน
โดนฝน
แม่งบอกแม่งก่อนตอนแม่งยังตื่นอยู่ตอนบ่าย เกือบบ่ายสามแม่งบอกเห็นแดดแล้วไม่อยากออกมาเล่นบาส ไอ้สัตว์ไอ้เลวแล้วแม่งก็นอนต่อไป
มาแล้วแทน
ไปแล้ว
มาโฟร์ที
อีกที ฮึบ
โฟร์ที เราต้องไม่พลาดนะ
ต้องไม่พลาดถึงจะลง
ต้องไม่พลาดถึงจะลง
เนี่ยต้องยิงไปก่อนแล้วค่อยพลาด
ใช่
ยิงไปก่อน ใครจะยิงก็ให้ยิงให้ลูกลอยก่อนแล้วค่อยพลาด ไปแล้ว โจ๊ะ
เออเห็นไหม ไม่พลาด
<laughs> ไปภาคแล้ว
โอเค
ลง
นะดูเฉยๆไปนะครับคุณผู้ชม ดูแต่ตา
ปาก
เดี๋ยวไปใส่เพลงให้ เดี๋ยวหาเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ก่อน
หายาก หายากในประเด็น
ไอ้เฮียจะใช้เพลงโดเรมอนก็ใช้ไม่ได้
ร้องเองร้องเอง
มาไล่เลย อังอังก็มาไล่ เนี่ยเพลงอะไรน้องเคยเห็นช้างไหมช้างตัวใหญ่ไม่เบา
เอาเพลงนี้แทนเนี่ย
เอออย่างเงี้ย
แปลงเสียหลักเลยนะ
ทำ ใส่เอฟเฟกต์เองด้วยหาเอฟเฟกต์ไม่เจอ แปลงแปลงแปลงไม่ลงนะครับไม่พากแล้วไอสัตว์ ฝั่งกล้องอีกแล้วอ่ะ อือหือไม่พลาดก็ลงทุกลูกเลย
พรุ่งนี้ต้องมาลุ้นอีกจะได้ไปทำงานไหมเนี่ย แล้วแต่ตารางงาน
เฮ้ยหูโดน steal
สวยครับลูกนี้
ลูกนี้ต้องลง
โอ้โห ถ้ามันทันนะ ถ้าน้องมันทันนี่มีติดแป้น
รอลุ้นอยู่รอทำไฮไลท์เพิ่มเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าใครดูกล้องอยู่อ่ะ
เออตอนนั้นไม่รู้ใครดูกล้อง
ไม่น่ามีมั้ง
แต่มีอยู่นะถ้าเกิดไอชื่ออะไรวะเสื้อเหลืองขาวดูไอ้นี่อยู่อ่ะมันแทนให้อยู่
ไอ้ตา
เห็นผมเพราะว่า
ทำไมวะ
ผมก็ติวตั้งแต่ฝั่งเนี้ย วิ่ง
ต้องดูว่าใครแพนต้องมาดูแต่เนี่ยจะลงคลิปเต็มไปเลยใน YouTube อ่ะ
โอ้โหแล้วผมผ่านกล้องอย่างเยอะ
โอ้ยก็
เป็นไฮไลท์ไง
ซีนมึงเยอะอยู่แล้วกลัวอะไร ใช่ป่ะ ไม่ต้องกังวลหรอกมึงออกกล้องเยอะแล้วไอ้น้อง
<laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าเกิด ต้องเรียกตัวเองว่าอะไรเดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมไปใส่แต้มให้นะครับว่าทีมไหนยังไง เดี๋ยวไปนั่งนับแล้วใส่แต้มให้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ว่างก็คนดูก็นับกันเอง
ไม่ต้องนับมาดูไฮไลท์พอฮะ
ดูไม่ฮะอันนี้ลงเกมเต็มเลยครับ
โอ้โห
อันนี้ก็จะลงคลิปเต็มประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน
นั่งดูกันเพลินๆ ฮึบ ไปนะเว้ย
โอ้ยไม่พากลงทุกลูกเลย เฮ้ย
ใช่
นี่เข้าทุกเฟรมเลยเว้ย ยังอีก
เขาอยากมีซีนไง จึ้ง โอ้
นี่ชื่ออะไรนะพระใช่ป่ะ
ตา
โอเค ไม่เรียกถูกแล้ว
เฮ้ย ผมโดนเผา เรียบร้อย ฮู้
เฮ้ยสวย เอาสักพักวันพักทูพอแล้วกันเนาะ ถ่าย30 นาทีรู้สึกมันจะนานเกินไปครับเกมนี้จบแล้วอีกเกมยาวๆพอ สองพักพอวันนี้เดี๋ยวเมมเต็ม
เต็มแน่ๆ หมดเรียบร้อย แล้ว โอ้โหเหี้ยเน็ตแตก เรียบร้อยครับดังแล้วเหรอ
ไปไหนกันนะ โดนแน่คลิปเนี้ย
อยากให้ยกให้ทีม
ต่ออ่ะ เกม